สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับช่วงผิวดีกับดีสกินนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะว่าฝ้าเกิดขึ้นได้อย่างไรฝ้ากระจุดด่างดำเกิดจากการที่ผิวของเราเนี่ยค่ะไวต่อแสงแดดนั่นเองนะคะซึ่งจะทำให้สารเมลาโทนินภายใต้ผิวหนังของเราเนี่ยนะคะทำงานมากผิดปกติจนทำให้เกิดรอยคล้ำหรือรอยฝ้านั่นเองนะคะทีนี้วิธีการดูแลรักษาผิวพรรณให้ฝ้าจางลงนะคะก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะบางท่านนะคะอาจจะเลือกรับประทานเป็นผักหรือว่าผลไม้นะคะที่มีรสเปรี้ยวเพราะมันมีส่วนผสมของวิตามินซีนั่นเองนะคะหรือบางท่านก็อาจจะเลือกรับประทานเป็นแคปซูลเสริมอาหารก็ไม่ว่ากันค่ะแต่บางท่านอาจจะเลือกเป็นวิธีการทำเลเซอร์ทำทรีทเมนต์หรือเป็นการฉีดกลูต้าไทโอนนะคะแต่วิธีนี้ต้องบอกว่าได้เห็นผลไวค่ะแต่ก็ต้องทำเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะมิฉะนั้นรอยคล้ำหรือรอยฝ้าก็จะกลับมาบนใบหน้าของคุณผู้ชมค่ะการหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะรวมไปถึงต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อสภาพผิวรวมไปถึงมีค่า เอส พี เอฟ ที่เหมาะสมกับผิวด้วยนะคะนอกจากนี้ยังต้องมีตัวช่วยค่ะนั่นก็คือร่มและก็หมวกนั่นเองนะคะเพียงเท่านี้รอยเก่าก็จะจางลงพร้อมกับรอยใหม่ก็ไม่ปรากฏบนใบหน้าของคุณผู้ชมค่ะแต่จะดีกว่าไหมคะคุณผู้ชมถ้ามีแค่เซรั่มเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะคะที่มีสารลดรอยดำลดฝ้ากระนะคะที่จะทำให้ผิวหน้าของคุณสว่างใสด้วยวิตามินซีและอัลฟาอะบูตินนั่นเองนะคะรวมถึงยังมีสารกระชับรูขุมขนเพิ่มเข้าไปอีกค่ะแค่นั้นยังไม่พอนะคะคุณผู้ชมยังมีสารบำรุงผิวนะคะเพิ่มภูมิต้านทานให้กับผิวเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระสารลบรอยเหี่ยวย่นนะคะแล้วก็ต้านสิวด้วยค่ะทั้งหมดนี้นะคะไม่ต้องยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะเพียงแค่มีดีสกินขวดนี้ในมืออ้อมนะคะเพียงแค่ขวดเดียวเท่านั้นนะคะแค่คุณผู้ชมค่ะล้างหน้าให้สะอาดนะคะหยดดีสกินลงบนผิวหน้านะคะทาเป็นประจำทุกเช้าและเย็นค่ะเพียงเท่านี้ความสะอาดใสความสว่างใสก็จะมาสู่บนใบหน้าของคุณผู้ชมแล้วค่ะรีบตอบแทนผิวดีๆของคุณด้วยดีสกินนะคะแล้วกลับมาพบกับอ้อมกับช่วงผิวดีกับดีสกินได้ในสัปดาห์หน้าค่ะ